ตามกันต่ออีกหนึ่งเรื่องเรื่องของเงินดิจิทัลวอลเล็ต 10,000 บาท ว่าตอนนี้เป็นยังไงบ้างความคืบหน้าถึงไหนแล้วนะคะ ก็มีกระแสการวิพากษ์วิจารณ์อย่างต่อเนื่องล่าสุดค่ะ จากทางคณะกรรมาธิการการเงินนะคะ ก็เรียกทางคุณจุลพันธ์อมรวิวัฒน์รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลัง เข้ามาชี้แจงถึงเรื่องนี้แล้วนะคะ
อืม
ซึ่งก่อนที่จะมีการเข้าประชุมนะคะ ทางด้านคุณณัฐพงศ์ซึ่งเป็นประธานกมธ.เนี่ยท่านออกมาบอกเลยนะคะ แม้ว่าตัวเองเนี่ยสังกัดจะอยู่พรรคเพื่อไทยก็ตาม แต่ว่าเป็นกลางค่ะ
อ่า
ไม่ได้เข้าข้างทางฝ่ายรัฐบาลแน่นอนนะคะ ส่วนตัวท่านเองเนี่ยได้เห็นว่าการออกพรบเงินกู้เองก็ไม่ผิด เพราะว่าตอนนี้ประเทศเข้าขั้นวิกฤตแล้ว GDP ก็ตกต่ำด้วยนะคะ
อืม
ในขณะที่ทางด้านคุณจุลพันธ์เองออกมาเปิดเผยค่ะว่าถ้าหากการออกกฎหมายครั้งนี้เนี่ยไม่ผ่าน ท่านก็ยังไม่ได้มีแผนสำรองอะไรนะคะ เกี่ยวกับเรื่องนี้ค่ะ
อ๋อ หมายถึงถ้าเรื่องของพรบ
ค่ะ
เงินกู้ไม่ผ่าน
ถ้าไปทางนี้เนี่ยไม่ผ่านเรื่องของกฤษฎีกาหรือว่าสภาอะไรก็แล้วแต่กฎหมายนี้ไม่ผ่านจะยังไงต่อ
ครับ เออ
คุณจุลพันธ์บอกว่าตอนนี้ก็ยังไม่ได้มีแผนสำรองอะไร ขอเอาดันเรื่องนี้ไปให้สุดทางกันก่อนนะคะ
โอ้ ครับ
ไปทางด้านคุณณัฐพงศ์สุปริยศิลป์ท่านประธานคณะกรรมาธิการการเงินการคลัง สถาบันการเงินและตลาดการเงินค่ะ ท่านให้สัมภาษณ์ก่อนที่จะเข้าประชุมเลยนะคะ บอกว่าทางกรรมาธิการได้เชิญทางคุณจุลพันธ์อมรวิวัฒน์รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลัง ให้ท่านเข้ามาชี้แจง กรณีเงินดิจิทัลวอลเล็ต 10,000 บาทค่ะ เพราะว่าก็มีข้อกังวลจากหลาย ๆ เรื่องเลย โดยเฉพาะเรื่องของแหล่งที่มาของเงินค่ะ ซึ่งก็เป็นประเด็นหลักเลยนะคะ ในการสอบถามว่าทำไมต้องออกเป็นพรบเงินกู้ สามารถออกเป็นพรกได้หรือไม่นะคะ ตรงนี้เป็นประเด็นที่ทาง ที่ประชุมจะมีการซักถามกัน พอผู้สื่อข่าวได้มีโอกาส ซักถามท่านนะคะ ถามถึงกรณีที่พรรคเพื่อไทยเนี่ยอาจจะจงใจออกพรบเงินกู้ ซึ่งผิดกฎหมายเพื่อให้กรรมการกฤษฎีกาตีตกตรงนี้มีมูลหรือไม่ ทางคุณณัฐพงษ์เองบอกว่าเรื่องนี้ต้องมีการสอบถามค่ะว่ารัฐบาลหาทางลงหรือไม่ส่วนการออกพรบเงินกู้นั้นทำได้ค่ะ นี่ท่านให้ความคิดเห็นแบบนี้นะคะ อย่างพรบวินัยการเงินการคลังบอกชัดเจนเอาไว้อยู่แล้ว ถ้าหากเป็นเรื่องที่เร่งด่วนก็สามารถที่จะกู้เงินได้
อืม
ซึ่งทางกรรมาธิการจะถามเหมือนกันค่ะ ว่ามันเร่งด่วนขนาดไหนนะคะ เป็นไปตามข้อกฎหมายหรือเปล่า และข้อสงสัยว่าการตรวจสอบในวันนี้จะมีการเอื้อประโยชน์ต่อรัฐบาลหรือไม่ เพราะว่าทางคุณณัฐพงษ์เองเนี่ยก็เป็นสสจากพรรคเพื่อไทยเหมือนกัน
อืม
คุณณัฐพงศ์บอกว่าทางคณะกรรมาธิการเองไม่ได้มีแค่ตนเองคนเดียวนะคะ ยังมีสสจากพรรคอื่นอีก ซึ่งก็มีทั้งผู้ที่เห็นด้วยแล้วก็ไม่เห็นด้วยค่ะ เพราะฉะนั้นก็เป็นไปไม่ได้เลยที่จะเข้าข้างรัฐบาล ส่วนที่ท่านนายกรัฐมนตรีอ้างว่าผู้ว่าแบงค์ชาติเป็นผู้เสนอให้ออกพรบเงินกู้เองเนี่ยทางกรรมาธิการเองก็เรียกนะคะผู้ว่าแบงค์ชาติเองเข้ามาชี้แจงเรื่องนี้ด้วยเช่นเดียวกันค่ะ
มองว่า มันก็เหมือนเราเห็นปากเหวอยู่ข้างหน้าเนี่ย นะฮะ เราจะรอให้มันตกเหวก่อนเหรอ นะครับ ค่อยที่จะแก้ไขค่อยที่จะไปทำอะไร นะฮะเพราะฉะนั้น ถามว่าเป็นวิกฤตหรือเปล่า ส่วนตัวผมมองว่าเป็นวิกฤต
การตรวจสอบในวันนี้จะไม่เป็นการเอื้อต่อฝั่งของรัฐบาลเองให้ดำเนินการนโยบายดิจิทัลไปได้
อ๋อไม่ครับไม่ครับเพราะว่าก็ต้องกราบเรียนกับ ท่านสื่อมวลชนทุกท่านว่าทางกรรมาธิการเราเอง นะฮะก็มีหน้าที่ในการตรวจสอบ ศึกษาและก็หาข้อเท็จจริง ในเรื่องโดยเฉพาะในเรื่องนโยบายทางการเงินการคลังของรัฐบาลอยู่ละ นะฮะและในกรรมาธิการเองก็ประกอบไปด้วยสสจากทุกพรรคการเมือง นะครับที่เข้ามาก็มีทั้งคนเห็นด้วยและไม่เห็นด้วยอยู่ละนะฮะเพราะฉะนั้นมันเป็นไปไม่ได้หรอก ที่จะไปอวยกันหรือไปอะไรต่างๆกันนะฮะหน้าที่ของกรรมาธิการเรานะครับถึงแม้ผมจะเป็นสสเพื่อไทยก็ตามนะ
นี่ท่านก็ตอบข้อซักถามนะคะในหลายประเด็นเลยในฐานะที่ท่านเป็นประธานกมธ.นะคะส่วนทางด้านคุณจุลพันธ์อมรวิวัฒน์รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลังอะค่ะท่านก็ออกมาเปิดเผยว่าถ้าหากกฎหมายฉบับนี้ไม่ผ่านสภา
อืม อืม
ตอนนี้ยังไม่มีแผนสำรองนะคะ
โอ้
ส่วนเนี่ยค่ะคือประเด็นที่หลายคนเนี่ยก็คาดการเอาไว้ล่วงหน้าเลยบอกว่าเอ๊ะถ้ามันไม่ผ่านเนี่ยมันก็คงจะมีช่องทางอื่นๆใช่ไหมอาจจะมีแผนสำรองอะไรหรือเปล่าแต่ว่าล่าสุดคือทางคุณจุลพันธ์เองบอกว่าตอนนี้ยังไม่มีแผนสำรองอะไร
ครับ เออ อืม
ส่วนเรื่องที่หลายฝ่ายแสดงความเป็นห่วงเนี้ยนะคะคุณจุลพันธ์ก็บอกว่าเป็นเรื่องที่ดีนะที่จะช่วยการตรวจสอบกันให้รอบคอบแล้วก็รัดกุมให้เป็นไปตามข้อกฎหมายรัฐบาลเองก็มองว่าช่องทางในการออกพรบเงินกู้ครั้งนี้เป็นช่องทางที่มีความเหมาะสมนะคะ
เนี่ยแน่นอนนะครับคุณไหมสิริกัญญาก็บอกแล้วว่าโอ้โหพอได้ฟังจากท่านนายกที่มีการแถลงว่า
ค่ะ
งบประมาณในการดำเนินโครงการนี้มาจากพรบเงินกู้
ค่ะ
มันเสี่ยงต่อการทำผิดกฎหมายและเดี๋ยวจะมีบรรดานักร้ององค์กรอิสระเนี่ยออกมาร้องกันพึบพับไปหมดเลย
ค่ะ
ล่าสุดก็มาแล้วนะ
เนี่ยค่ะเพราะว่าดูเหมือนว่าที่คุณไหมสิริกัญญาบอกนะคะแล้วทางคุณจุลพันธ์ออกเนี่ยคือลักษณะของการตีความเรื่องของกฎหมายเนี่ยอาจจะไม่เหมือนกันแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นคุณจุลพันธ์บอกว่าก็ยินดีนะยินดีที่จะรับฟังความคิดเห็นของทุกๆฝ่ายแต่ว่าตอนนี้ขอดำเนินการแนวทางไปในเรื่องของพรบเงินกู้นะคะ500,000 ล้านบาท
อืม ครับ อืม ครับ
ปากันต่อเนี่ยคุณอาร์มก็พูดถึงเรื่องของนักร้องแล้ว
อืม
คุณศรีสุวรรณจรรยาค่ะผู้นำองค์กรรักชาติรักแผ่นดินนะคะตอนนี้ก็มีการเข้ายื่นคำร้องต่อทางคณะกรรมการการเลือกตั้งในทะเบียนพรรคการเมืองเพื่อที่จะให้ไต่สวนนะคะสอบสวนเอาผิดนายเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรีและพรรคเพื่อไทยด้วยในกรณีที่เคยหาเสียงก่อนการเลือกตั้งว่าจะไม่กู้เงินมา
อืม
ไม่เอาเรื่องของเงินกู้มาใช้ในนโยบายแจกเงินดิจิทัล 10,000 บาทค่ะแต่ว่าตอนนี้เนี่ยกลับที่จะเสนอพรบเงินกู้ 5.6 แสนล้านบาทมาแจกนะคะเรื่องนี้ก็มาร้องเลยทันทีค่ะกรณีนี้บอกว่าอาจจะเข้าข่ายเป็นการหลอกลวงหรือว่าจูงใจให้เข้าใจผิดในคะแนนนิยมของผู้สมัครหรือว่าพรรคการเมืองค่ะตามพรป.ว่าด้วยการหาเสียงเลือกตั้งสสปี 2561 หรือไม่นี่เป็นการตั้งคำถามของคุณศรีสุวรรณจันยานะคะบอกว่าอาจจะเป็นการเข้าข่ายการหาเสียงเลือกตั้งที่เป็นไปโดยที่ไม่สุจริตและเที่ยงธรรมหรือไม่จึงเป็นอำนาจของทางกกต.ค่ะที่จะต้องสืบสวนแล้วก็เสนอเรื่องไปยังศาลฎีกาเพื่อที่จะพิจารณาลงโทษตามแนวทางของกฎหมายค่ะ
ครับ โอ้โหเท่ากับว่านโยบายนี้นี่ดูเหมือนจะเป็นเรื่องยากนะคุณออมที่จะสามารถผ่านไปได้เนี่ยนะฮะ
ค่ะ
โครงการนี้ จะต้องดำเนินการกู้เงินออกเป็นพรบกู้เงิน500,000 ล้านเพื่อนำมาใช้ในโครงการนี้ ดังนั้นมันก็เลยขัดแย้งกับสิ่งที่พรรคเพื่อไทย ได้แถลงหรือแจ้งมายังกกต.นะครับเมื่อขัดแย้งเนี่ย มันก็เข้าข่ายเป็นการหลอกลวงหรือไม่เข้าข่ายจูงใจให้ประชาชนหรือผู้มีสิทธิเลือกตั้ง นะครับ มาลงคะแนนเสียงให้กับตนเองหรือพรรคการเมืองของตนเอง
โอ้เท่ากับว่านะตอนนี้คือดักทุกทางนะ
ค่ะ
คุณศรีสุวรรณก่อนหน้านี้ไปร้องผู้ตรวจการให้ดูเรื่องของตัวนโยบายเป็นหลักเลยคราวนี้มาร้องกกต.ให้ดูว่าตอนที่หาเสียงพูดอย่างหนึ่งพอจะมาทำนโยบายจริงๆพูดอีกอย่างหนึ่งไม่ตรงปก
ค่ะ มันผิดหลักการหรือเปล่า
แล้วอย่าลืมนะเดี๋ยวจะมีปปช.อีกนะ
ค่ะ ค่ะ
ที่ตอนนี้ปปช.เองก็น่าจะกำลังเก็บรวบรวมข้อมูลอยู่นะครับ
ค่ะ
ติดตาม PPTV HD 36 ได้ทุกช่องทาง และอย่าลืมกด Subscribe พร้อมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดข่าวสารและคอนเทนต์ดี ๆ อีกมากมาย